ว้าย
พี่กระเทียมพี่ยังไม่ได้สับเลยปะ
ไข่ นี่กระเทียมสับ
อ๋อมันมาวางหลอกอีกแล้ว
อ๋อไม่มาวางหลอกกู น้องนี่แม่งเป็นอะไรกันนักหนาวะ
เกลือ ใช่เกลือ
เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ น้องทำอย่างนี้กับพี่ได้ยังไงอะเบียร์ขอไข่ฟองดิเบียร์แม่งเอ้ยทำไมเป็นอย่างนี้อะ เฮ้ย อะไรวะ ไอ้เบียร์หยุดก่อนหยุด
ยกมือยกมือยกมือ
พี่เวงยกมือก่อน สลับแล้วไง ยกมือก่อนยกมือก่อน
ทำอะไรอันนี้ทำอะไร
หั่นหอมไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่
คือมึงเจียวไข่
อ๋อเจียวไข่
เจียวไข่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่แล้วเฮ้ยมึงดับไฟก่อนดับไฟไปทอดไปทอดเฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เฮ้ย
นี่กระทะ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 ไหม้แล้วไหม้ไหม้ เฮ้ยร้อนร้อนร้อน
เจียวไข่ใช่ไหม
เจียวไข่เสร็จแล้วไปทอดไข่เอากระเทียมใส่ก่อน
เจียวอ่าคือใส่กระเทียมใส่ก่อนอ่า
กระเทียมใส่ก่อนกระเทียมใส่ผัดกระเทียมนิดนึงเหมือนมึงข้าวผัดข้าวผัดอะ
อ่า อันนี้อันนี้ทำคือไอ้ไส้ทำไส้
ทำไส้อ๋อสับละเอียดสับละเอียดเหรอ
เอ้ยหั่นให้เออสับละเอียดนะตรงนั้นสับเห็ดไว้แล้วแล้วก็เอาไปคลุกกับเห็ดแล้วก็ไอ้ยมันหมาย
โอเค แล้วไงอีก
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เออแล้วไงอีกพูดไป
เอาไปผัดเอาไปผัดไส้ก่อน
ผัดไส้
ใช่มีเห็ดมีหอม
แค่นี้เหรอแค่นี้เหรอสามสมยำไหมยัง
มั้ง